คุณครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ให้ทานลูกเนี่ยเด้อ อยู่เด้อ อยู่เด้อลูกเอ้ย อย่าดิ้นแฮงปานนั้น อย่าดิ้นแฮงปานนั้น ห่วย สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวาสู่ผู้สู่คนเด้อคือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มอีสานหากินหมานกะสิมาหาใส่เบ็ดใส่ขอยคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับน่าสิแม่นช่วงใส่เบ็ดล่ะครับ แต่ว่าก็อยากหาหม่องใส่ยากแล้วล่ะครับพี่น้อง ทั้งนักล่าก็หลายแน่ ทั้งเขาก็เป็นทรงสีสุมๆแน่ บาดนี้เจ้าของไฮ่เจ้าของนาเพิ่นก็สิทรงอยากแพงอยากหวงแน่อยู่ครับ บาดนี้ ข้าวน้ำเพิ่นก็มันสุมแล้วก็สิพาดลงมาอยู่นำคันแทนะครับ เป็นลมเป็นเงี่ยงมาก็ข้าวเพิ่นก็สิพาดลงมาอยู่คันแท เพิ่นก็บ่อยากให้เฮาไปเหยียบไปย่ำครับ เฮาก็หาใส่อยู่แต่นำหม่องของญาติพี่น้องเฮานี่แหละครับพี่น้อง ของเจ้าของแน่ ของพี่น้องเฮาแน่นี่แหละครับพี่น้อง ครับ สำหรับเหยื่อมื้อนี้ที่ได้ก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อจิ้งหรีดครับ เป็นเหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อแมงกิดล้อนี่แหละครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเสียบกันเลยครับพี่น้อง เวลาเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นช่วงเวลาประมาณ 6 โมงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือเป็นทรงค่ำๆเดี๋ยวบุครับพี่น้อง ไปเสียบกันเลยครับผม เสียบลงนี่เลยครับพี่น้อง หลังแรกแหกหมานเฮา หลังสองลงนี่ครับพี่น้อง หลังสองลงนี่เลย ปล่อยมันไปเลยครับพี่น้อง หลังหนึ่งลงนี่เลยครับพี่น้อง หลังสาม หลังสี่ลงนี่ครับพี่น้อง หลังสี่ เอาความโชคความหมานมาเด้อ มากินเหยื่ออยู่เบ็ดผู้ข้าเด้อ ปูปลาก็ได้ ไปครับพี่น้อง หลังห้าลงนี่เลยครับพี่น้อง หลังห้าลงนี่เลย มาเด้อปลาเอ้ย ปลาค่อใหญ่ มากินเบ็ดผู้ข้าเด้อ ไปครับพี่น้อง ไปครับผม มายามเบ็ดนำกันเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ได้เวลาแล้วครับ มาฮอดหลังแรกแล้วครับพี่น้อง สิเสียบให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ ก็บ่มีหยังล่ะครับพี่น้อง ตรวจสอบเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังครับผม สิได้เสียบเหยื่อแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขอเสียบเหยื่อกันครับ จั่งไปเบิ่งหลังสองต่อครับ เสียบเหยื่อแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังสองกันต่อครับ อย่างนั้นก็สิถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ตอนที่ผมเสียบให้เบิ่งสี่ห้าหลังนี่แหละครับพี่น้อง ซะก่อน ถืกบ่ถืกจังได๋กะจังเบิ่งกันใหม่ครับ เอา เดี๋ยวมาหลังสองครับ อุ้ย เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย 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 อยู่เด้อลูก อยู่ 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 เห็นแล้วครับพี่น้อง ดิ้นแล้ว วังหันนี่ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว ตรวจสอบสภาพก่อนครับพี่น้อง ตรวจสอบสภาพก่อน อุ้ย อย่าว่าหลุดเด้อ ดิ้นบัดเดียววังหันนี่ อุ้ย หลุดอีหลีพี่น้อง อุ้ย เป็นตาเสียดายครับ ครับ เอ้า เสียงปลาดิ้นอีกเด้อครับพี่น้อง หลังข้างหน้าครับพี่น้อง เอา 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย เสียดายครับ ครับพี่น้อง หลังอันนี้แม่ หลุดตัวนี้ เอา เอา หลังนี้ก็ถืกอีกครับ หลังสามพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว มันสิหลุดอีก โอ้ย แต่เสียดายพี่น้อง นี่ นี่ครับ หลังนี้ อุ้ย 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 ขึ้นมา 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 โอ้ย วังหันตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง หลุดวะนี่ โอ้ย ดิ้นบัดเดียวไปเลย โอ้ย นี่ครับ แต้มแรก หลังสามพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดายหลังวังหันนี่ครับ โอ้ย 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 ตัวบักใหญ่เลยแท้ล่ะครับ วังหันเลิกลักษณะการดิ้นแล้ว เอา แต้มหนึ่งมาฮอดมาถึงครับพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดาย เสียดายครับพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดายครับพี่น้องนี่ หลังสี่ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง บัดนี้เหลียวลงไปแล้ว หลังห้าก็อยู่พุ้นครับ สาดไฟไปก็บ่เห็นแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่คือครับ สติกเกอร์ยังเหลี่ยมมาบๆ อยู่คือเก่าครับ เอา เดี๋ยวหลังใดถืกผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อนครับผม รู้สึกว่าหลังนี้สิทำงานแล้วครับพี่น้อง ปรากฏว่าเห็นกอหญ้ากอเขาติ่งงิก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 แล้วครับพี่น้อง เป็นงึกงึกงักงักอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์เหตุการณ์ก่อนครับว่าเป็นจังได อ้าว เห็นตัวแล้วครับ ช่อนไซส์มินิอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> อ้าว แต้มสองมาฮอดมาถึงครับผม ก็ได้เติมกันไปคือเก่าครับผม กดใส่ของคือเก่า ห่วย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  อย่าฟ้าวไป กดใส่ของก่อนได้ไหมล่ะ เฮ้ย สิฟ้าวไปใส่ซั่นเด้ มันหายากอยู่ วังหันนี่ก็หลุดอยู่ โอ้ย ต่อกันกับหลังวังหันเลยครับพี่น้อง กับหลังช่อนน้อยๆ วังหันนี่ครับพี่น้อง ว่าอะ ว่าอะแล้ว ว่าอะ ว่าอะแล้ว อย่าว่าหลุดอีกเด้อ ว่าอะวังหันนี่ คือมิดระบาดนี่ เดี๋ยวมาวังหันเห็นดิ้นอยู่ไหม เฮ้ย โอ้ย อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 เห็นตัวระบาดนี่ เอา ตัวไข่ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง อยู่เด้อ โอ้ย เฮ้ย ขึ้นมา เอา ไปขวางเงี้ยงเลยเดี๋ยวนี้ เฮียว่าหลุดอีกเด้อ ขึ้นมาโซโต ขึ้นมาโซโต ห่วย โอ้ย แต้มสามมาฮอดอีกแล้วครับพี่น้อง พอได้เติมกันไปเหมือนเดิมครับผม แจ๋วแจ๋วครับพี่น้อง หลังนี้บ่ปากบ่ติงหยังพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นโตแล้วล่ะครับพี่น้อง แม่นครับ โอ้ เพิ่นอยู่ซื่อๆ นี่แหละครับนี่ บ่งึกบ่งักบ่จึกบ่จักหยังทั้งสิ้น นิ่งกิ๊ก เอา นิ่งกิ๊กก็เสียวเพิ่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เอาเนี่ย พอเฮาเขียวขึ้นมาก็เพิ่นดิ้นนั่นครับพี่น้อง แต้มใดบุล่ะครับพี่น้อง เอา บ่นับแต้มดอก ลืมล่ะ โอ้ย <laughs> เอาครับพี่น้อง พอได้เติมกันอีกแล้วครับผม หลังนี้ก็เห็นขอเขาติ่งงิกงิกหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ครับ บ่ติ่งแฮงเลย ก็มีตัวแล้วครับ แนวนี้พุ่นเห็นตัวแล้วครับ โอ้ย เพิ่นก็สิจดดิ้นจดเหงาล่ะติครับพี่น้องพุ่น <laughs> งามงามอยู่พุ่นครับ เอาเพิ่นขึ้นมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาพอได้เติมกันไปครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับผม ปลดใส่ข้องเมือบ้านเหมือนเดิม มา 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 สิไปไส สิพาเมือบ้านเมือซองเฮาพุ้น ไปเอาบุญอยู่บ้านพุ้นตั๊ว หลังนี้ก็บ่ติงหยังครับพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นตัวเพิ่นแล้วล่ะครับพี่น้อง นั่นครับ ติงยิกๆ ระบาดพอเฮาท่วง เห็นตัวเป็นปลาช่อนน้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่พอได้เติมกันอีกแล้วครับผม พอได้ป่นได้เติมกันไปครับผม หลังนี้ก็เป็นทรงคือๆ ล่ะครับ คุณครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ให้ทานลูกแน่เด้อ อยู่เด้อ อยู่เด้อลูกเอ้ย อย่าดิ้นแฮงปานนั้น อย่าดิ้นแฮงปานนั้น ห่วย ห่วย โอ้ย อยู่เด้อลูกเอ้ย อยู่เด้อ อยู่เด้อ โตงามครับพี่น้อง โตงาม โตสวย โตสวยงามที่หนึ่งเลยครับบาดนี้ โอ้ย เท่าที่เคยมีมาก็แม่นตัวนี้แหละครับพี่น้อง เท่าที่เคยได้มานั่นแม่นตัวนี้แหละครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่บาดนี้ <laughs> โอ้ย เอ้า แจ๋วแจ๋วครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอด สุดยอด มื้อนี้ เหยื่อจิ้งหรีดทำงานแล้วครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดทำงานแล้ว เด็ดเลยครับผม เอ้า พอได้เติมกันอีกครับผม หลังนี้ก็มีอาการแล้วครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิทำงานบ่ ต้องขอลงไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุซะก่อนครับ เอ้า มีตัวครับ มีตัว ทำงานอยู่ครับ คันแนวนี่ เดี๋ยวมาที่แรกบ่ติงครับ มีตัวแล้วครับ มีตัวแล้ว ก็จักสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดครับ เดี๋ยวขอพิสูจน์ทราบก่อนครับ ขอเจ้าหน้าที่พิสูจน์ทราบก่อน ในที่เกิดเหตุ เอ้า อย่าว่าหลุดเด้อบัดนี้ โอ้ย บ่ว่ามันหลุด ห่วย คือสิมีแต่หลุดกับหลุดแท้ซั่นเด้ อ้าว มินิ มินิครับผม ไซส์มินิ รุ่นเยาวชน <laughs> รุ่นเยาวชนครับพี่น้อง รุ่นเยาวชน พอได้เติมกันอีกคือเก่าครับผม ปลดใส่ของเมือบ้านเมือซองคือเก่า หลังนี้ก็ทรงสิทำงานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแล้ว เพราะว่าเป็นลักษณะเกี่ยวกอเขาครับนี่ เกี่ยวปลายเขา แต่ว่าบ่ติงบ่หยัง บ่มีอาการหยังทั้งสิ้น มิดอิ่มซิม อ้าว ติงแล้วครับพี่น้อง ติงแล้ว เจอตัวแล้วจ้า ขึ้นมาโชว์ตัวเลยจ้า พี่น้องกำลังรอชม อ้าว ไซส์มินิเหมือนเดิมครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ไปควานทงนี่มีแต่ไซส์มินินี่แหละครับพี่น้อง เอา พอได้เติมกันไปอีกคือเก่าครับผม